จริงเป็นกรณีพิเศษกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะเมื่อวานกว่าจะสงบเรียบร้อยก็มีตัวแทนหลายภาคส่วนนะคะเข้ามาพูดคุยกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็หาข้อยุติร่วมกันได้ดีค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้เขายื่นข้อเสนอนะครับภายใน 24 ชั่วโมงสปภ.ต้องตัดสินใจว่าจะเยียวยาเขาอย่างไร
ค่ะ
4 ข้อที่เสนอมานั้นทำได้หรือไม่
ค่ะ
ขณะที่หลากหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังท่วมหนักแล้วก็เดือดร้อนอย่างปทุมธานีนนทบุรีบางบัวทองน้ำนี่ลดไปไม่เท่าไหร่ยังท่วมกว่าเมตรเลยนะครับ
ยัง ค่ะ
ขณะที่ทุกคนในบางส่วนรอบนอกกรุงเทพมหานครเดือดร้อนเนี่ยบางพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วน้ำเริ่มจะลดแล้วเดินหน้าเข้าสู่การฟื้นฟูมีการ
ค่ะ
Big Cleaning Day นะครับและในวันนี้นะครับผู้ชมครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการพิจารณาตามข้อเสนอของสปภ.ด้วยนะครับที่มีการเสนอให้มีการเพิ่มจำนวนเงินในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังนั้นเป็นเวลา2สัปดาห์1เดือนหรือ1เดือนกว่าเป็นเวลานานต้องมีการพิจารณากันด้วยว่าจะให้เขาอย่างไรมีการรายงานข่าวจากศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับออกมาเปิดเผยครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับอาจจะพิจารณาข้อเสนอของสปภ.ซึ่งขอให้รัฐบาลนั้นพิจารณาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่อาศัยอยู่เหนือคันกั้นน้ำต้องเผชิญภาวะน้ำท่วมขังเป็นเวลานานในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีและก็นครปฐมรวมไปถึงบางส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับทั้งนี้คณะรัฐมนตรีอาจจะให้เงินช่วยเหลือวันละ500บาทหรือ
ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทแล้วแต่จะพิจารณาตามความเหมาะสม นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังประชุมคณะกรรมการเพื่อให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยกฟย.ว่ากฟย.พิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้เป็นเกณฑ์เดิมเหมือนกันทุกจังหวัดไปก่อนกล่าวคือเงินช่วยเหลือน้ำท่วมฉุกเฉิน 5,000 บาทต่อครัวเรือนในกรณีบ้านเสียหายไม่เกิน 30,000 บาททรัพย์สินเสียหายไม่เกิน 10,000 บาทนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันเหตุผลเพราะทุกคนน้ำท่วมเหมือนกันประชาชนคนไทยเหมือนกันคนในภูมิภาคหรือกรุงเทพมหานครก็เดือดร้อนเหมือนกันประชาชนก็เข้าใจว่ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันคงจะรับได้นะครับแต่ถ้าจะให้มีการให้เงินเป็นพิเศษอย่างเช่นชุมชนที่อยู่เหนือแนวคันกั้นน้ำคงต้องหารือกับผู้ใหญ่ก่อน ส่วนทางด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมาเปิดเผยครับว่ากรุงเทพมหานครที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านพักของตัวเองได้ก็จะมีการให้เพิ่มเติมอีก 1,500 บาทนะครับและหากชัดเจนแล้วก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกต่อไปส่วนมีทางการเสนอมาจากทางฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์นะครับบอกว่าน่าจะมีการชดเชยเป็นแบบขั้นบันไดอย่างเช่นบ้านที่จมน้ำประมาณ1สัปดาห์จนถึง1เดือนเนี่ยอาจจะให้ชดเชยให้เขามากกว่าปกติคือประมาณ
ค่ะ
10,000 บาท
ค่ะ
หรือถ้าจมน้ำมากกว่า1เดือนขึ้นไปอาจจะมีการพิจารณาที่จะให้เขา 15,000 บาท
อืม
อันนี้ก็สำคัญต้องมาพิจารณานะครับเพราะว่าหลากหลายฝ่ายบอกว่าอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำเป็นผู้เสียสละให้กรุงเทพมหานคร
ใช่ ค่ะ
ต้องได้รับการเยียวยามากกว่าปกติ
อืม
แต่ว่าทางด้านของกรรมการที่ดูแลเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาบอกว่าต้องการให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
คนไทยประชาชนไทยน้ำท่วมเหมือนกันต้องได้รับเงินเยียวยา
อืม
5,000 บาทเหมือนกันเท่าเทียมกัน
ค่ะ อืม
ตอนนี้ต้องพิจารณาดีๆนะครับว่าความเดือดร้อนของคนในการที่จะ ท่วมแล้วก็เสียสละให้คนอื่นนั้นมันมีมากกว่านั้น
อืม
เขาควรได้รับการเยียวยามากกว่านั้นหรือเปล่า
ค่ะก็อยู่ที่มุมมองของหลายฝ่ายนะคะก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ว่าในการที่โดนน้ำท่วมเนี่ยใครไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ก็เข้าใจได้ยากนะคะต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ
จริงๆครับ
เราไปดูสถานการณ์น้ำกันต่อในคลองสายหลักในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งโดยรวมตอนนี้ลดลงเล็กน้อยนะคะและยังต้องมีการเฝ้าระวังการเปิดแนวกระสอบทรายและก็การเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเติมด้วยนะคะไปดูทางด้านศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มของกรุงเทพมหานครค่ะล่าสุดมีการสรุปสถานการณ์ประจำเมื่อวานนี้นะคะที่ปริมาณน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาค่ะล่าสุดวัดได้ 1,927 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลดลงจากเมื่อวานนี้ 25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนภาพรวมในกรุงเทพมหานครฝั่งพระนครระดับน้ำยังล้นตลิ่งโดยเฉพาะในคลองน้ำแก้วช่วงถนนรัชดาค่ะและคลองเปรมประชากรช่วงวัดเทวสุนทรส่วนฝั่งธนบุรีระดับน้ำล้นตลิ่งที่คลองมหาสวัสดิ์ช่วงพุทธมณฑลสาย 2 คลองบางพรมช่วงถนนกาญจนาภิเษกและช่วงถนนพุทธมณฑลสาย 3 คลองบางเชือกหนังนะคะช่วงพุทธมณฑลสาย 2 คลองบางแวกช่วงถนนพุทธมณฑลสาย 1 และคลองทวีวัฒนาส่วนคลองอื่นๆนั้นยังคงปกติค่ะ สำหรับน้ำทุ่งนะคะระดับน้ำบริเวณดอนเมืองที่ไหลจากรังสิตคลองหกวาสายล่างและน้ำในคลองมหาสวัสดิ์ที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาระดับน้ำลดลง3เซนติเมตรนะคะทั้งนี้ก็สถานการณ์น้ำในคลองสายหลักลดลงเล็กน้อยแต่ยังต้องมีการเฝ้าระวังการเปิดแนวกระสอบทรายและการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเติมตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เป็นห่วง2เรื่องเรื่องของน้ำทุ่งที่ท่วมขังอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งระดับน้ำทะเลจะหนุนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
24-30 ปลายเดือนนี้
รอดูนะครับว่าจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในถนนเสนานิคมนะครับต้องบอกว่าลดลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่ว่ากลับมีบ้านชาวบ้านมีชาวบ้านเนี่ยทั้งหมด15ครอบครัวก็ยังคงต้องกางเต็นท์
ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่บนริมถนนนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านริมคลองเสนานิคมได้เหมือนกับเพื่อนบ้านที่เคยออกมาอยู่เต็นท์ด้วยกันนี่แหละแต่เขากลับไปได้แล้วเพราะบ้านเขาเริ่มที่จะแห้งแล้ว
ค่ะ ลดน้ำแล้ว
ทั้งหมดที่กลับไปแล้วนะครับ150ครอบครัวแต่ยังเหลืออีก15ครอบครัวเราไปติดตามเรื่องนี้กับคุณคณากรวิถีวานิชกันครับ
สภาพเต็นท์ 15 ครอบครัวของชุมชนชายคลองเสนานิคม 2 เขตจตุจักรที่ยังคงปักหลักอยู่บริเวณริมถนนเกษตรนวมินทร์มานานกว่า 3 สัปดาห์แล้ว โดยชาวบ้านต้องจำยอมรับสภาพความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ต้องอาศัยห้องน้ำที่ปั๊มเป็นที่อาบน้ำชำระล้างร่างกาย เนื่องจากยังเข้าบ้านไม่ได้ เพราะระดับน้ำยังท่วมขังสูงกว่า 80 เซนติเมตร และบางบ้านที่มีพื้นที่ต่ำ ระดับน้ำยังท่วมขังสูงกว่า 1 เมตร
ลำบากมากครับ แต่ว่าทุกคนก็ทำไงได้ฮะ มันเป็นภัยธรรมชาติ ก็ต้องยอมรับ กันนะก็สู้ชีวิตได้คืออยู่ได้ครับอยู่ได้ ก็ชีวิตก็อยู่กับคลองมาตลอดทั้งหมด คนคลองทั้งหมดนะอยู่ริมคลองมา
ชาวบ้านที่อพยพออกมา 15 ครอบครัวต่างมีเด็กเล็กและคนชราที่ต้องดูแล ซึ่งอาหารการกินของที่นี่ต้องอาศัยข้าวกล่องจากหน่วยงานต่างๆที่ผ่านไปมาเพื่อใช้ประทังชีวิต ซึ่งหากวันไหนโชคดีมีงานทำก็จะรวบรวมเงินกันทั้ง 15 ครอบครัวเพื่อไปซื้ออาหารมาทำกินร่วมกัน
คืออาหารเนี่ยคือจะ มีอาหารคือว่าตอนเนี้ย บางทีเขามาส่งเป็นข้าวถุงเป็นข้าวสารนะก็จะเก็บไว้ ตรงนี้ประมาณสัก3 ถุง แล้วก็กระป๋องสักร้อยกระป๋อง ก็ทำกันชาวบ้านใครจะมากินก็ได้ตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือก็พายเรือแจก
จากสภาพน้ำที่ท่วมขังชุมชนชายคลองเสนานิคม 2 จนถึงวันนี้ที่เป็นเวลานานกว่า 3 สัปดาห์แล้ว ขณะที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มลดระดับลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแต่ชาวบ้านทั้ง 15 ครอบครัวที่ปักหลักอยู่ริมถนนยังคงเฝ้ารอด้วยความหวังที่จะได้เข้าไปอยู่อาศัยในบ้านของตัวเองอีกครั้งในเร็ววันนี้ สานิตศรีมาลาถ่ายภาพ คณาพรวิถีวานิช สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน
ครับขอบคุณคุณคณาพรวิถีวานิชนะครับลงพื้นที่ไปให้เราเห็นสถานการณ์บนถนนเสนานิคมก็ยังเดือดร้อนกันอยู่ถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มลดแล้วก็ตาม
ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้มีรายงานเข้ามาว่าในส่วนของพื้นที่ที่น้ำลดก็จะมีปัญหาเรื่องของชาวบ้านนั้นประสบกับปัญหาเรื่องตะไคร่น้ำบ้านลื่นแล้วไม่ได้ใส่รองเท้ายางเข้าไปถึงกับล้มหัวฟาดพื้นเสียชีวิตเลยทีเดียว
และสกปรกมากจริงๆ
ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยจากเสนานิคมไปต่อกันที่ลำลูกกานะคะตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นก็ดีใจเรื่องของระดับน้ำที่ท่วมสูงถึง1เมตรตอนนี้ปรับตัวลดลงแล้วกว่า30เซนติเมตรค่ะแล้วก็มีการตั้งความหวังไว้นะคะว่าระดับน้ำจะลดลงจนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณศิรภักดิ์แซ่เบกันค่ะ
นะครับ ครับ
สภาพข้าวของที่เสียหายภายในบ้านเพราะน้ำที่ท่วมขังมานานกว่า1 เดือนของนายจรัญออมสินชาวบ้านหมู่บ้านเปรมฤทัยฟ้าหลวงย่านคลองสี่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีที่พบเจอหลังได้ตัดสินใจกลับเข้ามาดูสภาพบ้านพร้อมภรรยาและลูกสาวเมื่อทราบข่าวว่าได้มีการเปิดประตูระบายน้ำที่คลองพระยาสุเรนกว้าง1 เมตรส่งผลให้ระดับน้ำบนถนนและหมู่บ้านในอำเภอลำลูกกาลดลง30 เซนติเมตรแต่เมื่อไปถึงบ้านต้องพบกับสภาพบ้านที่น่าตกใจเนื่องจากบ้านจมน้ำไปกว่าครึ่งหลังข้าวของเสียหายและอยู่ในสภาพกระจัดกระจายบางชิ้นถึงกับขึ้นราเพราะจมน้ำเป็นเวลานาน แต่ภาพที่น่าเสียใจที่สุดคือรถแท็กซี่ที่ต้องใช้ขับหาเลี้ยงครอบครัวต้องจมน้ำเสียหายพังทั้งคันทำให้รายได้ที่เลี้ยงครอบครัวขาดหายไปและหลังน้ำลดยังต้องใช้เงินเพื่อซ่อมแซมรถแท็กซี่มากกว่า 10,000 บาท
ก็ผมก็ขับแท็กซี่แล้วก็เย็นก็ขายของ
แล้วช่วงที่หายไปตอนนี้เราไม่ได้ขับแท็กซี่
โอ้ไม่ได้เลยรายได้ใช้อย่างเดียวเงินไม่เหลือ <laughs> ตอนนี้
แล้วดึงเงินเก็บมาใช้อะไร
หมด ก็ดึงเงินเก็บมาใช้เงินเก็บก็ไม่มีเหลือแล้วตอนนี้
แล้วอย่างตอนนี้แท็กซี่ที่เราขับนี่
เนี่ยมัน
ขับได้เสียไหม
เสียเหมือนกันก็ต้องซ่อม ก็ต้องใช้เงินเป็นหมื่น แล้วมันจะได้สักเท่าไหร่ไม่รู้รัฐจะช่วยเท่าไหร่ก็ไม่รู้อย่างนี้
เช่นเดียวกับนางจันเพ็ญกิมยงที่กลับเข้ามาดูสภาพความเสียหายภายในบ้านหลังพบว่าระดับน้ำที่เคยท่วมสูงกว่า 1 เมตรลดระดับลงจึงเร่งทำความสะอาดและเก็บข้าวของเช่นตู้ไม้เสื้อผ้าตู้กับข้าวที่ชำรุดและผุพังและถึงแม้ว่าข้าวของจะเสียหายแต่นางจันเพ็ญยังรู้สึกดีใจที่น้ำลดแล้วเพราะน้ำที่ยังท่วมขังอยู่นอกบ้านเริ่มเน่าเสียและส่งกลิ่นเหม็น
ก็ทำความสะอาดมาเรื่อยๆพอน้ำลดหน่อยหนึ่งเราก็ขัดข้างฝา ก็ขัดข้างฝากันพอน้ำลดอีกหน่อยหนึ่งเราก็ค่อยไม่รู้ว่าทำไปเรื่อยๆอ่ะมีอะไรที่มันเลอะๆเราก็ทำไปเรื่อยๆแต่วันเนี้ย น้ำมันลดเยอะไง ลดเยอะก็เลยมาทำความสะอาด
การปรับลดลงของน้ำที่เคยท่วมสูงถึง 1 เมตรครั้งนี้นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีทำให้ชาวบ้านมีความหวังมากขึ้นว่าน้ำที่เน่าเสียและยังท่วมสูง 60-80 เซนติเมตรจะปรับลดลงจนทำให้ชาวบ้านสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งอนุวิทย์เกษมจิตถ่ายภาพศิลภักษ์แซ่เบสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน
ขอบคุณคุณศิลภักดิ์แซ่เบ้นะครับก็คุณผู้ชมที่น้ำเริ่มลดแล้วเข้าไปทำความสะอาดที่บ้านต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ
สัตว์มีพิษเนี่ยบางทีมากับน้ำแล้วพอน้ำลดแล้วยังอยู่
เขายังซ่อนตัวอยู่
ในตามซอกมุมต่างๆต้องระวังให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับก็อันตรายจริงๆถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งให้หน่วยงานเขาเข้ามาจับนะครับอย่างตะขาบนี่ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มาต่อที่เรื่องของการเยียวยาช่วงนี้เนี่ยก็มีหลากหลายพื้นที่เริ่มที่จะเปิดให้กับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปขอรับ
ค่ะ
5,000 บาทได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างที่ทางด้านเขตจตุจักรนะคุณผู้ชมครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวนมากเนี่ยเมื่อวานนี้ปรากฏว่าพากันไปยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมนะครับไปที่สำนักเขตกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวต้องบอกว่าแน่นขนาดจนล้นออกมาด้านนอกสำนักงานเขตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเข้าใจว่าหมดเขตไปในวันนี้คือวันที่
อืม ค่ะ
22 นะครับ
ค่ะ
ไปดูบรรยากาศนะครับที่สำนักงานเขตจตุจักรเมื่อวานนี้ประชาชนผู้ประสบภัยมาต่อคิวยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย 5,000 บาทหนาแน่นมากครับเพียง 5 ชั่วโมงหลังเปิดทำการมีประชาชนมารับบัตรคิวมากถึง 1,050 รายเจ้าหน้าที่ต้องประกาศแจ้งว่าจะออกหนังสือได้เพียง 1,100 รายเท่านั้น ส่วนที่เหลือขอให้มายื่นหนังสือในวันถัดไปนะครับ และสาเหตุที่ประชาชนมายื่นขอรับเงินช่วยเหลือจำนวนมากก็เนื่องจากว่าเข้าใจผิดครับว่าสามารถยื่นเรื่องได้ถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ก็คือวันนี้เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังไม่พอใจกับการบริการของสำนักงานเขตที่ให้ข้อมูลไม่ชัดเจน และไม่มีเจ้าหน้าที่ทำงานในช่วงพักกลางวันครับ
เองเนี่ยได้รับทราบจากทีวีบอกว่าวันที่ 21 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้ายที่จะมายื่นเรื่องได้ เข้าใจว่าคนอื่นก็ได้รับข้อมูลอย่างนี้เหมือนกัน ก็จึงมาในวันนี้ ประการที่สองก็คือถ้าคุณบอกว่า ได้รับจนมาสามารถมายื่นเรื่องได้จนถึง 22 ธันวาคุณมาติดป้ายแค่สำนักงานเขตแค่นี้พอเหรอทำไมคุณไม่ส่งข่าวไปยังทุกช่องให้เขาบอกอันนั้นจะเป็นการสื่อสารต่อประชาชนที่ดีมาก
ความรู้สึกพักเที่ยงก็ไม่ว่าแล้วครับ เขาประกาศย้ำ2 ครั้งว่า เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่10 คน คนเป็นพันขอเวลาพักเที่ยงทานข้าว และจะทิ้งช่วงไปก็พูดย้ำอีกนะครับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่มี10 คน ขอพักเที่ยงทานข้าว และคนที่มาทำงานเนี่ยมีเป็นพัน ความรู้สึกผมตรงนี้แหละครับ ก็ช่วยขยายความด้วยครับ
ขณะที่สำนักงานเขตจตุจักรก็มีการออกมาชี้แจงนะครับถึงหลักเกณฑ์และก็การขอรับเงินช่วยเหลือโดยยืนยันว่าจะต้องไม่ต้องมีใบแจ้งความ และก็ไม่ต้องใช้รูปถ่ายบ้านที่ถูกน้ำท่วมด้วยนะครับซึ่งสามารถยื่นขอรับเงินช่วยเหลือได้ถึงวันที่ 22 ธันวาคม และก็จะเปิดให้บริการในวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ด้วย ขอย้ำอีกครั้งนะครับจะเปิดบริการไปถึงวันที่ 22 ธันวาคม
ค่ะ
สามารถไปยื่นได้ถึงอีก 1 เดือนมีเวลา
ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดบริการรับการยื่นเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ โทรไปง่ายๆค่ะเบอร์สายด่วนนะคะคุณผู้ชม 1111 แล้วกด 5 นะคะ
ครับ
สอบถามรายละเอียดทั้งหมดหลักฐานต่างๆ แล้วก็วันได้ด้วยนะคะจะได้ชัดเจนกัน
ครับ
นะคะ ไปต่อกันที่ที่ประชุมวุฒิสภา เตรียมขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลนะคะ เรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอีกครั้งค่ะ ก่อนที่จะมีการปิดสมัยประชุม หลังสถานการณ์น้ำในฝั่งตะวันตกและฝั่ง